ได้เวลาเติมแคลเซียมกับ สเน่ห์นมอยุธยา
ระบบร้านเขาใช้เป็นสแกนสั่ง
สแกนผ่านไลน์
เออ
เหมือนชาบูเจ้าหนึ่งที่ต้องสแกน
เป็นสมัยใหม่หน่อยเดี๋ยวเราจะลองสแกนกันขอโทษจริงคลิปนี้ถ้าเสียงไม่ดีผมความผิดผมเองนะเมื่อวานถ่ายงานนี่คอนเทนต์นึงก็ลืมจริงๆอ่ะร้านอ่ะเขาส่งไอ้นี่ให้ผมละ
ไม่
list เมนูว่าเราติดต่อมาว่าเราจะมาถ่ายที่ร้านเขาก็เลยส่ง map กับส่ง list เมนูมาให้เราก็ list มาประมาณนึงแต่ว่าลองดูทีได้
ใช่ อันนี้ที่คุณอยากกินข้าวโพด
เอามาหนึ่งเพื่อน
หนึ่งอย่างราคาก็โอเคอยู่นะอยู่ใน rate ที่แบบไม่สูงเกินไป
ไม่สูงเกินไม่ อยู่ใน standard
ใช่ครับคุณดาแล้วก็เทียบกับวิวเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศข้างนอกให้
เดี๋ยวเนี่ยเรา ดู insert อะไรให้ตอนนี้ให้ส่งไอ้เจมมาถ่ายเอาที่
อ่า ปึ๊บก็ปังเย็นปังติม
list ไว้เลยเพื่อน ไอ้ปังติ มที่เรา list ไว้
นี่ปังติม
อ๋อ
ปังติมไข่แข็ง
ไข่แข็งไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ของเขาชื่อไข่เค็มนะ
ไข่เค็มนี่เราสั่งไปประมาณ3อย่าง277
แต่ยังไม่ครบ ของกูชาเขียวสตรอเบอรี่แล้วมึงก็สั่งน้ำมึงเลยเห็นรูปแล้วอยากโดนจากชาเขียวสตรอเบอรี่มึงเอาอะไร
ไม่ใช่ กูสั่งอะไรนะ
ไอ้สมูทตี้มะม่วงสมูทตี้อะไรสักอย่างเนี่ยนึกยังไงกินมะม่วงสมูทตี้มึงบอกกูว่าอะไรนะมะม่วงสมูทตี้กินเพราะอะไรนะ
สมูทตี้ มะม่วงสมูทตี้ จะ30แล้วไป
ไม่มีผลแล้วเพื่อน
ฟอร์ดเอาอะไรนะ
ให้ตอบเรื่องเลย
หนักเครื่องดื่มน้อง
นี่กูถ่ายสอนเรื่องหน้าตากล้องอันหล่อๆ
ชาไทยสตรอเบอรี่
เอาอะไรมึงเอาอะไร
ชาไทยสตรอ
กดเลยกดเพิ่มเลยน้อง
สั่งผ่านไลน์
นี่ตากล้องมือหนึ่ง
อีกมือนึงขาดเลยเนี่ย
ครับผมอะไรครับเนี่ย
เราสั่งไปทั้งหมดประมาณน้ำ4แก้วแล้วก็มีขนมอีก3อย่างไปทั้งหมด7รายการเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ให้เรารอออเดอร์อาจจะรอนานหน่อยเพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ
นี่ เมื่อกี้ถือกล้องอยู่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ฟอร์ดถ่ายตอนแรกอะมึงตอนเราเลี้ยวเข้ามาบอกว่าร้านเขาเงียบๆทุ่มไงเมื่อกี้เรามามัน6 โมงกว่า
เส้นเนี้ยอาจจะช้าเพราะว่ามีของคาวของคาวอาจจะรอนานหน่อย
เฮ้ยเขาไม่ช้านะ
ก็ระยะหนึ่งนะถ้าเทียบกับแต่อย่างว่าเนี่ยดูพิธีกรรมวิธีแต่ละอย่าง
ไม่ถือว่าไม่ช้า เฮ้ยกูเกิดคำถามนะว่ามีเก้าอี้มาทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย มึงจะยืนคุย
ก็ แล้ว
เราจบซีนนี้ก่อนเดี๋ยวรออาหารมา
ไม่คือตอนเนี้ยพอของภรรยามาเนี่ย
มึงคิดถึงเขาสวยเหรอ
กระวนกระวายใจใช่ไหมมันคอนเซ็ปต์กูจริงนะพอเห็นอาหารแล้วก็วนกระวายทุรนทุราย
แม่งถ่ายไม่ทันเสร็จเลยมึงยืนกินอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ตอนนี้อาหารที่เราสั่งทั้งหมดก็มาแล้วจะมีเป็นของคาว3อย่าง
ข้าวสองอย่าง
3อย่างไอ้สัตว์
ทำไมของข้าวสองอย่างของข้าวอ่ะเนี่ย
เอ้ยของหวานขนม3อย่างก็จะมีเป็นปังเย็น
ขนม
double ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นปังติมไข่เค็มจะเป็นเหมือนขนมปังปิ้งด้านล่างแล้วก็ on top ด้วยไอติมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไอติมวานิลาหรือว่า
น่าจะไอติมหรือไข่เค็มละมั้ง
ไม่ไข่เค็มคือซอส
อ๋อไอติมวานิลา
มันก็มี crumble โรยด้านบนด้วยแล้วก็นี้เป็นของแบงค์สั่งมาเป็นขนมปังปิ้งข้าวโพดชีสแล้วก็จะมีเป็นน้ำปั่นของผมแตงโมสมูทตี้
ข้าวโพดชีส
เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลาแล้วก็
เดี๋ยวมันจะละลายด้วย
ใช่เดี๋ยวมันจะละลายเดี๋ยวเราเริ่มจากปังเย็นก่อนเลยแล้วกันลืมบอกไปว่าพวกของหวานทุกอย่างนะครับเราสามารถเลือกท็อปปิ้งเพิ่มได้ราคาท็อปปิ้งก็ตาม10 บาท15 บาท20 บาทตามจำนวนที่เราสั่งใส่เท่าไหร่ก็ได้อย่างปังเย็นเนี้ยผมไม่ได้สั่งเพิ่มเพราะว่าแค่นี้มันก็ดูเยอะแล้วเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยปังเย็นนี่คือเมนูที่ผมกับแฟรงค์แบบครั้งหนึ่งเคยแบบโจษจันกันมากจริงๆเออ
เรียกว่าอะไรนะนึกถึงอดีตอ่ะ ในความทรงจำที่เหี้ยเขามีอะไรบ้างครับพี่
ใช่ ก็จะมีโอริโอมี crumble น่าเป็น crumble ช็อกโกแลตแล้วก็มี chocolate chip แล้วก็มีโอโจ้แล้วก็น่าจะเป็นอาหารเช้าโกโก้คันก็นี่
เฮ้ย รีวิว
หนึ่งคำแน่นๆ บอกว่าร้านเขาอะหอมนมช็อกโกแลตแบบ ช็อกโกแลตอะดีดีทุกอย่างในจานเนี้ยบอกเลยว่าใช่นึกถึงอดีตตอนนั้นก็จริงแต่รสชาติมันแบบ
คนละโลกเลยฮะ
จริงมันเข้มข้นแบบ
หานั้นเรากินแม่งเป็นร้านแบบนี่สตรีทฟู้ด
อันนี้คือ street food แบบ advance
เจอ
ปุ๊บเรามาไอศครีมเมนูปังติมไข่เค็มตอนอยู่บนรถเราเรียกว่าปังติมไข่แข็ง
ไข่แข็งไข่แข็งแม่งก็ไม่คิดว่าจะเป็นซอสไข่เค็มไง
ปกติมันจะเป็นตัวซอสไข่แดงอะผสมไปในไอติมแล้วก็คลุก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 
ผสม ไอติมอ่าใช่ใช่
มาเริ่มกันเลยเราจะกินพร้อมกับขนมปังซอสไข่เค็มอู้แต่ crumble เขากรอบกรอบกรอบชิบหายเลยอะ
คอมเบอร์เหรอ
crumble เนี่ยที่โรยเป็นเหมือนว่าบิสกิตที่เอาไปคลุกกับเนยอีกทีแล้วก็เอาไปอบให้มันขึ้นฟูอีกทีหนึ่งนี่
เออบิกิตเออ
crumble บอกเลยว่าพรีเมียมไอติมกะทิโอ้โหไอติมกะทิแบบบวกกับความมันๆเค็มๆของไข่เค็มแล้วเจอขนมปังกรอบๆหอมๆเนยตายจริงๆอะไรเนี่ย
เออตีมทีเหรอเอาเหมือนเป็น ไม่เลือกด้วย
อีกนิดนึง
จริงๆนะแตงโมสมูทตี้มึงไม่ช่วยแล้วกัน
30ต้องดูแลตัวเองเจอไอ้นี่ไปกูบอกเลยไม่ต้องเจอโรงพยาบาล
เออ
น่าเป็นคอเลสเตอรอลต่อไปเป็นเมนูขนมปังปิ้งข้าวโพดชีส
อันนี้มันแม่งจริงๆแม่งจะคาวหน่อยๆแล้วมันของคาวนิดนึง
มันใช่
โทษที
มันกลายเป็นกึ่งเมนูของคาวอะ
ใช่ไหมนี่มันคล้ายๆหน้าพิซซ่าเลยนะ
ใช่ใช่มันมีความหอมเนยแล้วก็ขนมปังที่แบบกรอบๆแล้วก็มีเหมือนเป็นซอสมายองเนสอะราดแล้วก็ราดด้วยชีสแล้วก็ตบด้วยข้าวโพด
มันเหมือนหน้าพิซซ่าไง
ใช่มันเป็นเหมือนอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะจำไม่ได้เดี๋ยวขึ้น insert แต่ชีสเขาแบบเจอบางที่อะชีสมันจะเค็มเค็มโดดแต่นี่ไม่
ค่อนข้างจะเค็มโดด
ใช่มันมีความหอมข้าวโพดชีสแล้วก็มีความแบบกลิ่น burn smoke หน้าชีสอะมันจะหอมหอม
ก็ ดูจากหน้าแล้ว แหม
มาต่อไปเป็นคิวเครื่องดื่มนี่เป็น <laughs> กูไม่กล้าพูดเลยว่ากูเป็นคนสั่งเองอะแตงโมสมูทตี้ตอนที่ผมสั่งอันเนี้ยแฟรงค์ถึงขั้นมองหน้าเลยนะครับว่ามึงสั่งจริงเหรอเพื่อน โอ้โหแตงโมหวานเจี๊ยบเลยแต่หวานแบบหวานด้วยตัวของแตงโมเอง
หวานธรรมชาติใช่ไหม
ใช่หวานธรรมชาติแล้วมันหอมหอมเหมือนแตงโมสดอะต่อไปนี้ชาเขียวสตรอเบอรี่เมนู request ของแฟรงค์
เยแค่กินเป็นซะด้วย
นมหอมจริงชานมแบบเสน่ห์นมจริงอะด้วยความ layer เจอชั้นแรกอะเปรี้ยวสตรอเบอรี่เจอความหอมของนมแล้วมาเจอความแบบเข้มข้นของชาเขียวอะเฮียแก้วนี้แม่งลงตัวมากเลยว่ะเฮียอันนี้เป็นของฟอร์ดเป็นเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนจากชาเขียวเป็นชาไทย เหมือนเดิมหอมนมเปรี้ยวสตรอเบอรี่แบบไม่ได้เปรี้ยวโดดแต่มันทุกอย่างมันคือความลงตัว
เมื่อกี้กินแล้วมันเหมือนเปรี้ยวปาก
มันตัดเลี่ยนเลยแต่ว่านมหอมแบบนมดีมากยอมรับในชื่อเขาเลยว่าคือเสน่ห์นมจริงๆต่อไปเป็นของเจมอะไรนะ
แก้วสุดท้ายโกลาวา
โกโก้ลาวาเมนูนี้เกิดราคาหน่อยอันเนี้ยน่าจะเป็น base ของทางร้านคือ55 บาท
ตัวตา
ตัวสตาร์ท55 บาท
มึง
เข้มจัดอร่อยอร่อยใช่ไหมอันนี้ของสีภรรยาอะไรนะ
ดาร์กเลยปะเฮ้
อันนี้ดีมันจะมีความกรุบๆของตัว choc chip เข้ามาด้วย Enjoy eating
ไอที กินข้าวก่อน
แล้วไม่แพง
ของอะไรนะ
เมีย CEO
หมูชอบ
ก็กูบอกอะไรใหญ่กว่า CEO
เมียซีโออ่ะ
มีใหญ่กว่าเมีย CEO อีก
เป็นไง
แม่ CEO
อ๋อนึกว่าเมียซีโอชุบแป้งทอดอย่างเงี้ย
โอ้คิดไม่ทัน
กูนึกว่ามึงจะมาล็อกนี้
คิดไม่ทันแล้วอะไรใหญ่กว่าเมีย CEO ชุบแป้งทอด
กระทอดกระทะทอด ไอ้เหี้ยกูลำดับคำไม่ทัน
ก็เรามาสรุปรายการอาหารปังข้าวโพดชีสที่เป็นขนมปังปิ้งราดด้วยชีสข้าวโพด1ชุดอยู่ที่69 บาทปังเย็นช็อกโกแลตปั่นอันนี้อยู่ที่89 บาทถือว่าคุ้ม
อืม
กับราคา
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้จะบอกว่าที่เรากินเมื่อก่อนมันก็อยู่ประมาณ 45
40 45 เนี่ยตรงอยวไอติมปังไข่เค็ม
ตรงวอเนี่ย บางเต็ม
ปังติมไข่เค็มอยู่ที่69 บาทเหี้ย
69เท่าอันนู้นเลย
เพื่อราคาแบบ
อันนี้อร่อย
อร่อย
อันนี้กูให้ the best เลย
ไม่ ตอนแรกกูนึกว่าเป็นไอติมวานิลาพอมันเป็นไอติมกะทิอะไรแม่งเข้ากับไข่เค็มแบบ
มันเข้ากัน เข้าอะไรเค็มใช่ตอนแรกมึงบอกเป็นวานิลากูยังคิดเลยเฮียมันจะ
เมื่อกูบอกเป็นไอติมกะทิ
มึงบอกตอนแรกใช่ตอนนี้ยังไม่ชิมอ่ะ
อ๋อตอนอยู่บนรถ เรายังไม่ชิมชาเขียวสตรอเบอรี่ของแฟรงค์60 บาทชาไทยสตรอเบอรี่ของฟอร์ดก็60 บาทมีช็อกโกแลตลาวาของเจม55 บาทแตงโมสมูทตี้60 บาทไม่แพง
สรุปน้ำเอเวอเรสต์ 60 บาทมีของเจมส์
แก้ว 60 55 บาทเริ่มต้น
มีของเจมส์คนเดียวที่ถูกสุด
ใช่ อาหารคาวข้าวคอหมูย่างจิ้มแจ่วของเมีย CEO 79 บาทแล้วก็หม้อไฟ
เชี่ยเดี๋ยวนะเท่าไหร่นะ
79 บาท
แค่
ถูกนะ
ดูนี่กินข้าวด้วยดีกว่า
แล้วก็มาม่าหม้อไฟทะเล
เท่าไหร่
วงบวกหมูกรอบ239 บาท
เชี่ย
ถือว่าโอเคนะแล้วก็ double choc chip ราคา69 บาท
เมืองชิปคือของเมียมึงอันเนี้ยที่60 บาท
อันนี้ไม่ได้อะไรนะเราเทียบกับหลายๆร้านอะ
ใช่
หลายๆคาเฟ่ที่มันได้วิวอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่คือนั่งกลางวันอะคาเฟ่นั่งวันมันก็ได้อีก mood หนึ่งนะ
ใช่อันนี้เขาเป็นเหมือนคาเฟ่บาร์ restaurant
ใช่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 อันนี้เหมือนนี่เลยฮิซารุที่ไปถ่ายเลยแต่ว่าแค่ว่าฮิซารุเปิดแต่เช้า
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ราคาก็ไม่ได้แรงมากโดยเฉพาะอันนี้ตกใจนะอันนี้ตกใจนะอันนี้79
อะไร อันเนี้ยแม่งหลักอันนี้
บาท
แล้วคอหมูมาแบบ
มาเป็นแพ
แผ่แม่แบ้มาเลย
เลยอะ แพ ภาษาอะไรแผ่แม่แบ่สิ่งที่ผมชอบคือร้านเนี้ยเขาตรงตามคอนเซ็ปต์ชื่อร้านคือเสน่ห์นม
คือนมดี
หอมนม
กะหรี่ดัง
ไม่ใช่สระบุรีไอ้เหี้ย
เล่นไปก่อน
ไม่แน่ใจว่าเขาใช้นมอะไรแต่นมเขาแบบมีความแบบเหมือนว่าปรุงกลิ่นมามันหอมหอม
ที่มึงบอกว่าสตรอเบอรี่ตัดใช่พอกินแล้วมันมี
ตัดเปรี้ยว
แล้วเมื่อกี้เราไปถ่าย insert แล้วสตรอเบอรี่เขาทำเองนะครับเขาทำเองนะครับ
เขากวนใหม่นะ เขากวนใหม่นะ
เขา homemade นะครับไอ้ homemade ไหมไม่รู้แต่เห็นเขากวนในกระทะเมื่อกี้นะ
เออ เขากวนใหม่ อร่อยอร่อย
โคตรดี
เดี๋ยวตาเดียวโดนวีน
โดนไปหลายร้านแล้วพี่เดียว
ไอ้เหี้ยขอเล่าหน่อยก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบไม่ใช่ฟาโล
อังเคิลบอกว่าอะไร ฟาโล
ควันโกหม้อควันโกหม้อแก้ไขหน่อยคลิปนี้มันจะลงต่อจากฟาโล
เออ ควันโกหม้อ เดี๋ยว เสน่ห์นมกูอ่านถูก
ถูกแล้วอันนี้ง่ายๆฟาโลกูแก้หน่อยคลิปที่ไปถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ควันโกลงหม้อเป็นควันโกหม้อ
ไอ้ห่าควันโกหม้อแม่งควันโกลงหม้อยังไง
กูหลงตั้งแต่ศาลาแดงแล้วไอ้เหี้ย
นี่อันนี้อัปเดตล่าสุดเลยขอบคุณจากทุกการติดตาม
โอ้
ยอดวิว
ขอบคุณครับ
โอ้เก่างามไอ้เหี้ยกูลงมากลับเบญจาคประดิษฐ์เลย
ทุกยอดวิวทุกการแชร์ทุกการสนับสนุน
คลิปก๋วยเตี๋ยวที่ถ่ายล่าสุดวันนี้จะ 200แล้ว
มัน จะ 200แล้วก็ขอบคุณคำแนะนำของบอสใหญ่เรา
แค่
อังเคิลเดี่ยวที่ทำให้เรามาถูกทาง
ที่ต้องเดี๋ยวเงินเข้านี่ต้องไปแบ่งกันอีกนะ
ก็จะเอาเหี้ยอะไรแบ่งให้เขา
นี้แบ่งกันเองไม่พอเลยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวไปถ่ายปิดหน้าร้านสรุปเปิดปิดซะหน่อยเมื่อกี้มันให้คะแนนอะไรกูจะถามว่าให้กี่คะแนน
ใช่ เออ ลืม
เอาเฮ้ยเราตั้งหน่วยไหมเรารีวิวมา 3-4 ร้านแล้วเราตั้งหน่วยคะแนนไหม
หน่วยเป็นดี
กี่ดีแค่เอาแต่ดีนี่เป็นดีภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวกูทำกราฟิกเพิ่มเอา
ก็ ดีภาษาอังกฤษ เอาเป็นเครื่องดื่มก่อนแล้วกันของ
แยกเลย
ผมเป็นด้วยความที่เขา
เฮ้ยโอ้มึงให้เมนูเลยเหรอเอาเป็นร้านแล้วกัน
เอาเป็นรวมๆอ่ะ
เอาเป็นร้านแล้วกัน
โอ้โหร้านเราต้องยึดคอนเซ็ปต์ของร้านก่อนว่าเขาชื่อร้านว่าเสน่ห์นม
ตอนแรกเครียดโทษทีนะขัดนิดนึงไม่จะบอกว่าตอนแรกที่คุยกับมึงตอนที่ทำสคริปต์ตอนนี้ดูร้านกำลังจะมาถ่าย จะถ่ายมาของเขาเพิ่มเนี่ยที่สรุปเราไม่ได้สั่งแต่ว่าเมียมึงสั่งใช่ไหมล่ะเพราะว่ายึดคอนเซปต์ว่าร้านเขาชื่อเสน่ห์นมเราก็เลยตั้งใจจะมากินอะไรที่มันเป็นนมเป็นเนยเป็นอะไรเงี้ย
เสน่ห์นม เออใช่ตอนแรกเราคุยกันว่าเราจะเอาเป็น signature ของทางร้านแต่ว่าพี่เขาบอกว่า
มันหลากหลายนะเมนูเขาเยอะ
มันหลากหลาย ร้านเขาทำอาหารนะเรื่องเมนูหลักของเขาอ่ะมันตรงคอนเซ็ปต์ชื่อร้านคือเสน่ห์นม
อืม
ที่ทุกคนรับรู้แล้วตามที่ผมรีวิวเลยคือแบบนมทุกอย่างมันโอเคมันดีอ่ะผมให้ร้านเนี้ย
อืม
4.5 ที่ผมให้คะแนนตรงนี้คือ1คือเรื่องของราคา
งั้นเอางี้ไอ้ที่หายไป 0.5 หายไปจากอะไรที่เขาอยากให้เขาแบบมันอาจจะเป็นมุมเราก็ได้มุมมองเราที่มันหายไปเพราะอะไร
ถูก ในมุมมองถามว่าของคาวอาจจะรอนานเรื่องของการรอ
โอ้
นานหน่อยแต่ว่าอันนี้เราเข้าใจได้คือ
คนเยอะนะตอนเรามาเมื่อกี้ช่วงคนเยอะแต่ตอนนี้เริ่มเงียบแล้ว
จำนวนลูกค้า ใช่ อันนี้พูดตรงๆเลยว่ามันจะมีเรื่องของไอตัวปังข้าวโพดที่มันยังนิดนึงด้วยความว่าเป็นปัง ในเมนูเขาเขียนว่า
ปังข้าวโพดชีส
ปังข้าวโพดชีสแต่ว่าตัวชีสผมว่ามันน่าจะได้ไปมันน่าจะอัพได้มากกว่า
ในมุมมองคือรสชาติหรือว่า texture
ตัวรสชาติแล้วก็ตัว
อ๋อรสชาติ
texture รสชาติโดยรวมอ่ะผมว่ามันยังไปได้มากกว่านี้แต่ว่า
แต่ถ้ามึงพูดในมุมนั้นน่ะรู้สึกว่าเหมาะสมก็โอเคแล้วนะใน
ก็เหมาะสมกับราคา
มันก็สมเหตุสมผลนะกับราคามันก็69
ใช่แต่ผมก็ยังผมไม่รู้ว่าในความคิดส่วนตัวผมนะผมว่าชีสมันน่าจะเอาตัว
บาท หอมได้กว่านี้
น่าจะหอมได้มากกว่านี้
อัพตัวแพงได้กว่านี้แต่เคมันก็อยู่ที่ต้นทุนเนาะแล้วแต่เขาแต่แค่ในมุมมองเรารู้สึกว่าดีกว่านี้ได้อีกนิดนึง
ใช่ ใช่ ใช่แต่ผมให้ 4.5 เต็ม 5 มันก็
4.5 ดีร้านนี้โอเค
4.5 ดีแต่ อันเนี้ยดีชิบหายเลย
อันเนี้ย
ปังติมไข่เค็ม
เฮียอันนี้กับอันนี้เนี่ยอันเนี้ยกับอันนี้กับชาไทยอ่ะให้คะแนนเท่าอะไรนะ
ใช่
มาร้านเนี้ยสั่งในสองอย่างนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ ไม่ผิดหวังแน่นอนอะไรที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูนมอ่ะ
เออ
ผมแนะนำเลย
ใช่ที่นี่น่าจะ work ซึ่งมึงสั่ง
แตงโมปั่น เพราะแต่ว่าเมื่อกี้ออกไปเก็บ insert ตรงที่เขาปิ้งแบบปิ้งแบบโบราณ
ปิ้งโบราณเป็นบองปิ้งโบราณคือปิ้งเตาถ่าน
แบบว่าใช้ ถ่านแล้วก็ใช้เป็นแบบไม่ใช่เตานะ
เขาใช้เป็น 3A เลยนะถ่าน
ใช่เอาคาไลด้วยอะไรวะ เขาไม่ได้เป็นแบบเตานะเขาใช้เป็นเหมือน
ตะแกรง
ไม่ใช่เป็นหม้อไอเป็นเขาเรียกว่ากระมังสังกะสี
เฮ้ยมัน เอ้าไม่ใช่อังโหลนะ
ไม่ใช่เป็นเตาสังเป็นกระมังสังกะสี
เอ้า เชี่ยกูเข้าใจว่าเป็นอ๋อเอากระมังแล้วถ่านใส่เข้าไปเหรออ๋อ
ใช่ใช่ ไอตัวที่เป็นปังปิ้งมันมีความหอมแบบย่างถ่าน
ถ้าย่างถ่านมันหอมไปแล้ว
ไปแล้ว
ถ่ายปิดร้านเนี่ย
โอกาสหน้า
โอกาสหน้าไหนไปถ่ายปิดข้างนอกก่อน
อ๋อใช่ไปสรุปทั้งหมด ถึงขั้นตอนที่ จะกลับบ้านแล้ว
ถึงแล้ว เอานี่ง่วงนี่เลย
ง่วง
ไม่จะบอกว่าเรามาถ่ายปิดตรงเนี้ยแล้วเป็นโซนแคมป์ด้วย
ไล่โซนมันจะมีโซนแคมป์อยู่หน้าสุดแล้วก็เป็นโซน
โซนกลางแล้วก็
โซนกลางเป็นห้องธรรมดาเป็นลานโล่ง
เป็นลานโล่ง
แล้วก็จะมีห้องแอร์ข้างในอีก
เมื่อกี้ที่เราถ่ายห้องแอร์นี่ก็เป็นโซนแคมปิ้งแล้วเราถ่ายปิดตรงนี้
ใช่แล้วก็ เรามาพูดถึงเรื่องรายละเอียดร้านดีกว่าว่าพิกัดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเราขึ้น
เดี๋ยวขึ้น QR เหมือนเดิม
QR code ให้หรือว่าถ้าเป็นคนอยุธยาน่าจะรู้กันคือร้านใบพลูเก่า
ไอ้เหี้ย
ร้านใบพลูที่ตกใจ
เมื่อกี้ขับมามึงบอกให้เลี้ยวนี่เฮ้ยเลี้ยวไหนวะ
เหี้ยนี่เข้าร้านเหล้า
กูก็คิดว่าเลี้ยวเข้าร้านเรา
เหี้ยโผล่มาเหี้ยเสน่ห์นม
อะไรวะ
เรื่องของเวลาเปิดปิดก็คือเปิด 4 โมงเย็นปิด 5 ทุ่มประมาณนี้
เปิด 4 โมงเย็นปิด 5 โมงครึ่ง
ใช่เปิดหาพ่อไงเตรียมขนมปังยังไม่เสร็จเลยสัตว์
เหี้ยปิ้งเสร็จเอ้าหมดแล้ว
ปิดแล้ว <laughs> ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีเศษซากอารยธรรมให้ดูในคลิป
โอ้ไม่ได้ถ่ายอ่ะ
ไม่ได้ถ่าย
โอ้ไม่ได้ถ่ายวะลืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าพวกคุณมาก็น่าจะเป็นเหมือนพวกผมแหละ
ไม่เหมือนทุกคลิปแหละ
ใช่เหมือนทุกคลิปแหละเละเทะ
ท้ายคลิปแล้วกินเรากินจริงจังอยู่แล้ว
ใช่
ไม่งั้นตัวไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ก็มึงพูดมั้งสิ
ก็ถ้าเอาโทษก็ไม่รู้จะเข้าตรงไหนไม่จะบอกว่าเหมือนเดิมถ้ามาก็ไปคอมเมนต์ส่งกันบ้างกันหน่อยว่าตามรอยเรามา
ถ่ายรูปส่งใต้คอมเมนต์ก็ได้แล้วก็
อะไรเงี้ยแฮชแท็กมาแฮชแท็กดีครับมา
แฮชแท็กร้านนี้ดีครับ
ดีแค่
มีอีกหนึ่งอย่างที่จะฝากคือเร็วๆนี้เราจะมี TikTok เพิ่มเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ตอนแรกเราคุยว่าเราจะรอปีใหม่เราสรุปว่าไม่รอดีกว่าทำได้ทำเลย
มันเกิดจากอะไรวะ
ก็จากเมียกูสั่ง ชัดเจนไหม
เฮ้ยใหญ่กว่า CEO
ใช่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางติดต่อให้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไล่เอาคลิปตั้งแต่ตัดเป็น short cut ตั้งแต่คลิปทะลุ
เฮ้ยไม่มีฟุตแล้วก็ฟุตกูตัดเสร็จกูลบแล้ว
งั้นไม่เลยเดี๋ยวรออันนี้เลย
อันนี้เลยอันนี้เปิดหัวสโลแกนเท่าไหร่
เสน่ห์นมร้านนี้ดีครับ
เย็ดแค่ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
อีรายการทีวีสัสๆ
see you
ชนเพื่อนแมนยูชนะอย่างเงี้ย
อะไรสักอย่างเดี๋ยวขอจะ
พร้อมแล้วนะ
จริงเราแม่ง คือเฮียอะไรครับเนี่ย
นับ
ภูมิกับเฮียมันทำกลางคันนักแสดงเล่นไม่ได้สัตว์ส่วนเพื่อน วันที่เรารอคอยมาถึงแมนยูตบสาขาบ้านนะ
สั่งลิเวอร์พูลปัด
ไอ้เฮียต้องกินดีว่ะ
นี่ลิเวอร์พูลนอนก้นเลย
ไอ้เฮีย โถ่ไอ้เฮียมันต้องอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ
ไม่มันอยู่เหนือเรา
ตอนนี้เราไปเหยียบมันคาบ้านเลยไง
คาเล้าเลยวันนั้นกูทักหาพี่ชายสุดที่รัก
ไอ้เฮียตอนแรกว่าจะถ่ายออฟทีมกูขึ้นแชร์ให้ดู
เดี๋ยวกูแคปแชทได้ดู
มึงแคปแชทมา
ทักไปพี่ชายครับจ้าบกูบอก 2-1 พี่ชายบอกกูบอก
กูบอก กูบอกแล้วเฮียแมนยูต้องมาสิวะเพื่อน
มา ช่วงเวลาดีสัตว์
เอ้า ไอ้เฮียแม็กควายเขียนประวัติศาสตร์ใหม่แล้วนะครับไอ้เฮีย
กูบอกแล้ว ตุลาผีมันหลอน
ไอ้นี่พอดีเลยคลิปนี้ลงใกล้ๆเป็นควันลงฮาโลวีนไปเลย
ฮาโลวีน เฮียสัตว์ชนะลิเวอร์พูลแพ้ไบรตัน
กลัวเฮียไอ้เฮียชนะทีมใหญ่แพ้ทีมเล็กนี่ประจำอบต.ก็โดนไปแล้ว
เพื่อนร่วมงานเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันแต่อยู่สีเนื้อไบรตันต้องเจอใบมีด
อ๋อช่วงนี้ไข้หวัดนกมันระบาด
จำที่ทำงานเราเปิดไฮไลท์ได้ป่ะโอ้โห กูกับมึงเลยสัตว์
ไอ้เฮียกูอยากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไอ้เฮีย
อุ้ยแชมป์สโมสรโลกก็ตบมาแล้วพรีเมียร์ลีกก็แล้วก็แค่นั้น
พอแล้วคัด
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนกระทืบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปถ่าย
เจ้าของร้านลิเวอร์พูลป่ะมาไม่รู้
เฮ้ย